สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ก็มาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับแอดมิน Jackky จะมานำเสนอครับโชต้าพระเอกขี่ม้าขาวผู้พลิกวิกฤตลิเวอร์พูลอ่า ก่อนอื่นเลยนะครับแอดมิน Jackky ก็ต้องพูดถึง ลิเวอร์พูลก่อนว่าในช่วงก่อนหน้านี้สถานการณ์ของทีมหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สู้ดีนักนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่ กำศึกมาโดยตลอดโดยขาดผู้เล่นที่เป็นตัวหลักหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บไปอย่างที่ทุกท่านได้ทราบดีก็คือโดยเฉพาะในแผงหลังอย่างเวอร์จิลฟานไดค์รวมไปถึงโยโยมาติสหรือแม้กระทั่ง ทางด้านของฟาบิโยหรือจอห์นแฮนเดอร์สันที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้นะครับ และทำให้ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของหงแดงลิเวอร์พูลตั้งแต่กลางซีซั่นมาจนถึงช่วงปลายซีซั่นซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผู้เล่นหนึ่งคนที่เป็นกำลังหลักในช่วงต้นซีซั่นที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาจากวูฟแฮมตันก็คือดิโอโกโชตา ซึ่งย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีค่าตัวก็ราวๆประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่แอดมิน Jackky จะต้องมาพูดแล้วก็มา วิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันว่าทำไมโชต้าถึงจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ให้กับหงแดงลิเวอร์พูลเราเนี่ยกลับมาอีกครั้งกลับมาสู่เส้นทาง ที่ควรจะเป็นหรือเส้นทางที่ลุ้น top four หรือแม้กระทั่งต่อยอดไปถึงซีซั่นหน้าและก็มี และการลุ้นแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะลงเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายพบกับเรอัลมาดริดในวันพุธนี้ซึ่งตัวนี้เอมิน Jackky ก็จะมาพูดว่าการมีโชต้ามันดีหรือ การไม่มีโชต้ามันส่งผลยังไงต่อเกมการเล่นของลิเวอร์พูลให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็เริ่มกันเลยที่ก่อนหน้านี้ครับโชต้าทำผลงานได้ดีตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนะช่วงสิบเกมแรกเนี่ยโชต้าทั้งลงสำรองทั้งลงตัวจริงสลับสับเปลี่ยนไปแล้วก็ยิงประตูได้ ตลอดก็มีบ้างยิงได้ยิงไม่ได้แต่ว่าฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่ายกระดับของลิเวอร์พูลมาได้อย่างชัดเจนยกขึ้นมาดีขึ้นในช่วงต้นซีซั่นเนี่ย สปีดออกนำห่างคู่แข่งไปเกือบ เจ็ดถึงสิบ คะแนนซึ่งตอนนั้นตัวเอมิน Jackky เองก็มองว่าลิเวอร์พูลซีซั่นนี้น่าจะ ยังมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แต่เมื่อผู้เล่นกำลังหลักหลายรายบาดเจ็บรวมไปถึงดิโอโกโชตาได้รับบาดเจ็บไปเกมรุกของลิเวอร์พูลและก็เกมรับมันขาดหายผู้เล่นในสำคัญในตำแหน่งนี้ก็ทำให้ ทีมเสียสมดุล ขาดความมั่นใจเกมรับเสียประตูง่ายเกมรุกผลิตสกอร์ไม่ได้โดยเฉพาะซาดิโอมาเน่และโรเบโตฟิร์มิโนซึ่งสองคนนี้ฟอร์ม drop ลงไปจริงๆ แต่ยังมีโมโมเมดซาร่าที่ยังเป็นดาวซัลโวอยู่ณขณะนี้ยิงได้ไปแล้วสิบแปดประตูซึ่งก็เป็นรองดาวซัลโวแล้วกันเพราะว่าแฮร์รี่เคนยิงเมื่อคืนที่ผ่านมาอีกสองลูกก็ทำให้การนำดาวซัลโวเนี่ยตกไปเป็นของแฮร์รี่เคนที่สิบเก้าประตู อ่ะตอนนี้พอพูดถึงโชต้าเมื่ออาการบาดเจ็บมันดีขึ้น มันก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเลือกนักเตะในแนวรุกได้เพราะตอนนี้ตัวที่เป็นความหวังได้มีแค่โรเบโตฟิร์มิโนโมเมดซาร่าและทางด้านของซาดิโอมาเน่ และต้องใช้สามคนนี้เล่นตลอดในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีนะก็ยังต้องต้องใช้ จะใช้ดีวอกโอริกิก็ยังไม่ตอบโจทย์ดันเซอร์ดันซากิลี่ขึ้นไปเล่นก็ไม่ใช่ตำแหน่งของเขา มินามิโนะ ที่คิดว่าจะทำหน้าที่เล็กตัวรุกฝั่งซ้ายให้กับทีมได้มันก็ยังไม่ใช่หน้าที่ที่มินามิโนะจะทำออกมาได้ดีซึ่งตัวเจ้าตัวไม่ได้ถนัดในตำแหน่งนั้น การหายจากอาการบาดเจ็บของโชตากลับมาให้กับลิเวอร์พูลส่งผลตั้งแต่เกมแรกเลย กลับมาปุ๊บเนี่ยโชต้ายิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้เลยนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลนี่เก็บแต้มสามแต้มสำคัญ รวมไปถึงการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะและก็จะตัวไปติดทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่งแต่ในแมตช์แรกที่ พบกับทางด้านอาเซอร์ไบจาน โชต้าอาจจะเป็นสำรองเพราะว่า ให้เปโดเนโตเพื่อน ร่วมทีมเก่าลงเล่นในให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันก่อนแต่เนโตทำผลงานไม่ดีงั้นแมตช์ที่สอง กุนซือของทางด้านโปรตุเกสก็เลือกที่จะใช้ดิโอโกโชต้าอ่าดิโอโกโชต้าในแมตช์ในแมตช์ที่ชนะทางด้านของอ่าที่เสมอกับโปรตุเซอร์เบียแอนด์มอนเตเนโกรหรือว่าเซอร์เบียนะตอนนี้นะเสมอไป สองสอง แต่ว่าสิ่งที่ มันทำให้เราเห็นว่า โชต้าจะเป็นกำลังหลักของทั้งโปรตุเกสและก็ของเราเนี่ยก็คือโชต้ายิงคนเดียวสองลูกนะ สองประตูนำ สองศูนย์ เลยแต่ว่าโปรตุเกสปิดเกมไม่ได้ สกอร์ จบเกมเสมอ สองสอง แม้โรนัลโดจะยิงเข้าแล้วไม่ได้ประตู แต่ผลงานส่วนตัวของโชต้ามันทำให้เรารู้ว่าโชต้าเนี่ย เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพเป็นผู้เล่นระดับที่จะพัฒนาไปสู่ world class ได้และแมตช์ต่อมาที่เจอกับลักเซมเบิร์ก ในการไปเยือนชนะอีก สามหนึ่ง โชต้าก็ยิงได้อีกหนึ่งลูกนี่คือฟอร์มต่อเนื่อง พัฒนามาจนมาถึงทีมหงแดงลิเวอร์พูลณ แมตช์ ก่อนหน้านี้อะแมตช์ที่พบกับทางด้านของอาร์เซนอล แม้จะไปเยือน และโชต้าเป็นสำรองนะเป็นมีชื่อเป็นผู้เล่นสำรองแค่นั้นเพราะว่าอาจจะด้วยเหตุผลว่าเดินทางมาจากโปรตุเกสอาจจะเหนื่อยลงเล่นในเกมทีมชาติมาเจอร์เก้นคล็อปก็เลือกใช้ฟีร์มิโนมาเน่และซาร่าก่อนเพราะว่า ฟีร์มิโนกับ อ่ากับมาเน่เนี่ย อาจจะกลับมาก่อนในเกมบอลโลกก็เลยได้พักเยอะกว่าส่วนโชต้าเพิ่งเล่นจบวันที่สามสิบเอ็ดก็อาจจะเหนื่อย โชต้าลงไปเป็นตัวสำรองครับแล้วยิงได้สองประตู สองประตูเนี่ยเป็นคุณภาพเลยนะ การหม่งลูกนั้นถามว่าง่ายไหม มันก็ไม่ง่ายเพราะว่าตัวโชต้าเองไม่ใช่ผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่หรือว่าเป็นตัวชอบเจ้าเวหานะครับไม่ใช่แต่ลูกนั้นถือว่าทำได้ดีจากการเปิดของเทนอาโนซึ่งเทนอาโนวันนั้นเปิดบอลได้ดีมากๆผมมองดูแล้วว่าเทนอาโนอาจจะกลับมาอีกครั้งและกลับมาสู่ทีมชาติได้รวมไปถึงพาลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาสู่ฟอร์มที่แกร่งเพราะว่าเราจะชอบขึ้นบอลจากฝั่งขวาและการเปิดวันนั้นนะ มันย้อยข้ามหัวแนวรับของ ทีมอาร์เซนอลทั้งสองคนแล้วก็ไปตรงกลางซึ่งเป็นดิโกโชต้าหาจังหวะสอดขึ้นไปหม่งแล้วก็ผ่านเมเรโน่เข้าไปลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์และมาได้อีกหนึ่งประตูในช่วงปิดกล่อง ประตูที่สองลูกนี้ก็ต้องยอมรับและให้เครดิตไปกับทางด้านของซาดิโอมาเน่ที่คล้องบอลอ่าแล้วไม่รู้ว่าอาจจะเล่นเองหรือตั้งใจสกิดต่อให้โชต้าอันนี้ก็ต้องให้เป็นแอสซิสต์ของมาเน่แล้วกันเพราะว่าการดึงผู้เล่นหลอกด้วยการพลิกบอลแล้วโชต้าวิ่งมาพอดีนี่คือสัญชาตญาณ สัญชาตญาณของผู้เล่นที่จะเป็น ศูนย์หน้าที่มีความเร็วหรือว่าเป็นเพชฌฆาตนะครับเพราะว่าบอลยังไม่ถึงเจ้าตัวแต่โชต้า speed มาก่อนและมารอรับบอลในจังหวะที่ไม่รู้เลยว่ามาเน่จะดึงบอลยิงเองหรือมาเน่จะยิงจังหวะแรกหรือจะจับบอลส่งให้เขาโชต้าไม่คิดถึงจุดนั้นโชต้าอาศัย ความพิเศษในจุดนี้ในการวิ่งสวนแนวรับซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีผู้เล่นตามทันเพราะว่าโชต้าวิ่งมาแบบไม่มีบอลนี่แหละคือฟุตบอลว่าทำไมว่าการเคลื่อนที่ด้วยตัวเปล่ามันน่ากลัวกว่าการเคลื่อนที่โดยมีลูกฟุตบอลนะครับนี่ก็คือฟุตบอลที่จะต้องเอาไปใช้ในอนาคตซึ่งโชต้า ตอบโจทย์ประตูที่สองฝังปืนใหญ่คาบ้านเลย สามศูนย์ ตอนนี้ Man of the Match ไอ้มันก็คงคิดว่าคงให้โชต้าแหละเพราะว่าการลงไปเปลี่ยนเกมทั้งที่ลิเวอร์พูลยังไม่นำนะยังเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่เกมโดยรวมวันนั้นลิเวอร์พูลเหนือกว่าอาร์เซนอลชัดเจนทั้งการครองบอลการยิงประตูการเข้ากรอบและออกนอกกรอบทำได้ดีทุกอย่าง โชต้าอ่ะอาจจะมาแทนในตำแหน่งของ ฟูลแบ็กจริงแต่ ก็ยังมีเจมิเนอร์ไงไปแทนโรเบอร์สันและดันโชต้าขึ้นมาเล่นแนวรุกซึ่งวันนั้นลิเวอร์พูลไม่ถอดแนวรุกออกนะ เพราะว่าดูรูปเกมแล้วเจนคอปก็คงคิดว่าอาร์เซนอลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอย่างที่เอ็ดมินดูก็ไม่มีพิษสงนะวันนั้นอาร์เซนอลถือว่าผิดฟอร์ม ลิเวอร์พูลบดดาหน้าถล่มแล้วสำคัญด้วยเพราะว่ามันทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ครับลิเวอร์พูลไปอยู่ในอันดับที่หกนะ อยู่ในอันดับที่หกของตารางเลยเพราะว่าการชนะ แมตช์นั้นแล้วทั้งเลสเตอร์เชลซีแพ้นะครับทั้งสองทีมแพ้ไปก่อนแล้วลิเวอร์พูลมาชนะในช่วงค่ำคืนของวันเสาร์ทำให้คะแนนมันมีไปที่สี่สิบเก้าคะแนนจากสามสิบนัด ก็ คะแนนเท่ากันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะว่าเมื่อคืนสเปอร์ก็พลาดเสมออีกนี่คือความโชคดีของลิเวอร์พูลด้วยอีกต่อหนึ่งแล้วก็เชลซี stop อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดคะแนนรวมไปถึงเลสเตอร์ที่ห้าสิบหกซึ่งแพ้ด้วยกันทั้งสองทีมแล้วก็ทำให้โอกาสที่หงแดงลิเวอร์พูลจะลุ้น top four นี่มันเพิ่มมากขึ้นเพราะตามหลังเชลซีแค่สองคะแนนทีมในอันดับที่สี่ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายในตารางคะแนนที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าตอนนี้เอเมจิกี้ก็มองกันแหละว่าหงแดงลิเวอร์พูลตอนนี้มันลงตัวแล้วนะ แนทฟิลิปโอซานคาบักตอนนี้นิ่งขึ้นนะครับทำผลงานได้ดีมีลูกวางยาววางไกลรวมไปถึงการป้องกันแนวรับที่แกร่งขึ้นโดยเฉพาะแนทฟิลิปนะเอเมจิกี้ชมเลยว่า ถ้าเจนคอป ใจเย็นนิดนึงลองใช้แนทฟิลิปจะจบซีซั่นไม่แน่เจ้าตัวอาจจะเป็นคู่ขาของฟานไดในซีซั่นหน้าก็ได้นะครับอ่ะนี่ก็คือ เหตุผลทั้งหมดที่เอเมจิกี้มาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับดิโอโกโชต้าว่าเจ้าตัวน่าจะเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในอนาคตและจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมากู้วิกฤตของลิเวอร์พูลเราในซีซั่นนี้ครับ สุดท้ายนี้ครับเอเมจิกี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากทุกท่านกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์เอเมจิกี้ด้วยเพื่อเอเมจิกี้เนี่ยมาทำคลิปสนุกๆแล้วก็วิเคราะห์แบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันสำหรับวันนี้ครับตัว JACKKY เองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปนี้ครับสวัสดี